คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหุ้นดาวโจนส์ VIP กันต่อ หุ้นดาวโจนส์ VIP เมื่อคืนออก 47231 47231 เข้าไปที่ 1331 นะครับ เข้าเลข 3 เข้าเลข 2 เข้าเลข 1 ส่วนเลข 7 เลข 4 เราไม่มี สูตรที่ 1 มาที่เลข 1 สูตรที่ 2 มาเลข 3 เข้า 1331 นะครับ สูตรที่ 3 มาเลข 2 หลักหน่วยบน ก็ถือว่าโชคดีกันไป ถ้าใครติดตาม เราจะใช้สูตรเดิมในการคำนวณ เพราะเลขเด่นของเรายังเดินดี47231 47231 เข้าไปที่เลข 1 นะครับ เอามาดูวิธีคิดวิธีทำกันต่อ สูตรมีอยู่ว่าหน่วยบนบวกหน่วยล่าง ได้เท่าไหร่ก็บวก 6 คงที่ 2 ตำแหน่งนี้นะครับ เราจะได้ตัวเด่น 2 ตัวมา 1 ตัว หน่วยบนคือเลข 2 หน่วยล่างคือเลข 1 2 ตำแหน่งนี้นะครับ 2 บวก 1 ได้เลข 3 3 บวก 6 คงที่ ได้เลข 9 เพราะฉะนั้นหุ้นดาวโจนส์ VIP ของเราได้เลขเด่น เลข 3 และเลข 9 นะครับ ดาวโจนส์ VIP วันที่ 31 มีค.ได้เลขเด่น เลข 3 และเลข 9 สูตรที่ 2 จะมี เลข 5 เลข 6 สูตรที่ 3 จะได้เลข 0 เลข 4 นะครับ จะฟันสูตร ที่เด่นให้เหมือนเดิม จับชุด 35 36 30 34 95 96 90 94 ตามนี้นะครับอย่าลืมติดเบิ้ลไปด้วย ดาวโจนส์ชอบเบิ้ล 33 99 จะฟันให้สูตรข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับ4ชุด 4 ชุดเด่นและ4ชุดรอง ใครจะดูหวยไทยก็ช่องนี้เลยอ้ายเซียงสตูดิโอ ช่องนี้ลงหวยไทยให้แล้วนะครับ ใครจะเข้ากลุ่มก็ add ไลน์มาตามนี้ SK123888 ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย